สวัสดีครับก็อยู่กับผมกวางจากช่อง DarkBloodz นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายสกิลของเรียวคุกิวนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่ปล่อยมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งจะมีเวลาว่างทำเกี่ยวกับสกิลเขานะครับ เดี๋ยวดูตัวละครกันเลย จะเป็นตัวนี้นะครับเรียวคุกิวนะ อย่างแรกเลยเนี่ยเรียวคุกิวเขาเป็นแท้งนะครับ เป็นแท้งนะคลาสของเขาคือแท้งแล้วก็ HOT HOT ในที่นี้มันจะเป็นพวก stack เด้งเลือดนะครับ คล้ายๆ ไอ้ buff เลือดเด้งตาม turn ของตัวที่มี support ที่เป็นพวก heal อะไรพวกนั้นนะครับ หรือผลไม้บางอันที่จะมี buff HOT เนี่ย หรือว่า stack heal ต่อ turn นะครับ ทีนี้ตัวของเรียวคุกิวเองเนี่ยเป็น ธาตุมืดนะครับ เป็นทหารเรือนะ แล้วก็ ตำแหน่งแท้งแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวของเรียวคุกิวเองครับเขาไม่ใช่ตัวแท้งจ๋านะ เพราะว่าเท่าที่เพื่อนๆเคยจำได้ตอนที่ผมบอกใน stream ก็คือเขาเป็นตัว sup tank นะครับเขาเป็นตัว sup tank นะ ไม่ใช่ตัวแท้งจ๋าเหมือนเซนโงคุหรือไคโดหรือโจสอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสกิลกันก่อนว่า สกิลของเรียวคุกิวเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง จะเป็นสกิลแรกนะครับ จะทำ damage กายภาพนะครับ 100%นะให้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะแปะ Rust Implant ใส่ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็ เอาไม่ใช่ฝั่งตรงข้าม จะแปะ Rust Implant ให้เพื่อนเราทุกคนนะครับ Rust Implant ทำอะไรได้บ้าง เวลาออก action นะครับใน turn ของคนนั้นๆเนี่ย มันจะ heal เลือดมา 5% ของ Max HP ของตัวเรียวคุกิวเองนะครับ อยู่ได้ 2 turn นะ stack ได้3เลเวลก็คือ สกิล1ก็คือตีหมู่ปุ๊บแปะ buff เด้งเลือดให้เพื่อน เวลาที่ เพื่อนออก action อะไรพวกนี้มันก็จะเป็น heal ให้เพื่อนคนที่มี buff นี้นะครับ ความแรงในการ heal ก็คือ 5% ของ Max HP ของตัว เรียวคุกิวเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นถ้าเลือดของเรียวคุกิวเนี่ยต่ำกว่า 70% นะครับ มันจะขโมย 2% เลือด 2% ของ เป้าหมายที่โดนโจมตีด้วยนะครับ แต่จะไม่แรงเกิน 20% ของพลังโจมตีตัวเองนะครับ แล้วก็ each target total value อ๋อแต่จะรวมการดูดทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกิน 200% ของพลังโจมตีของตัวเรียวคุคิวนะครับ ก็คือมันตีหมู่ครับ ต่อ 1 คนเนี่ยมันได้ 2% แต่ว่าถ้าเกิดมันตีหมู่หลายคนใช่ไหม สูงสุดมันจะไม่เกิน 200% ของพลังโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ดูดได้แต่ไม่ถึงกับโกงมาก นิดๆหน่อยๆต่อเพื่อที่ให้ตัวเองอยู่ รอดใน turn นั้นๆ เพื่อที่ turn ต่อไปจะได้ spam skill ได้ครับ แล้วก็จะมีถ้าเลือด สูงกว่า 70% มันจะขโมยพลังโจมตีแทนครับมันจะขโมยพลังโจมตีแทนนะ เพราะตอนนั้นสกิลนี้มันจะมี 3 อย่างนะครับ trigger ของมันก็คือ 1 มี buff เด้งเลือดให้เพื่อน 2 ถ้าต่ำกว่าเลือดตัวเองต่ำกว่า 70% มันจะดูดเลือดครับ ถ้าเกิดเลือดตัวเองต่ำสูงกว่า 70% มันจะดูดโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับ ดูดโจมตี 2% ของเป้าหมายมานะครับ อยู่ได้ 2 turn นะ ไม่สามารถดูดได้เยอะเกิน 50% ของพลังโจมตีตัวเองนะครับ พอเป็นสกิลเลเวล2ก็ได้ damage แรงขึ้น ดูดเลือดแรงขึ้น แล้วก็ดูดโจมตีเยอะขึ้น พอเป็นเลเวล10เอ้ยพอเป็น 10 ดาวเนี่ยหรือว่าเลเวล3นะครับ ความแรงก็เพิ่มเป็น 140% แล้วก็ดูดเลือด 5%ดูดโจมตี 5%แล้วก็จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ตอนที่ 10 ดาวเนี่ยหลังจากโจมตีไปแล้วนะครับ 100% ของ damage มันจะกลายมาเป็นโล่ครับ มันจะกลายมาเป็น Forest Shield นะ ให้เพื่อนทุกคนในทีมนะครับ อ๋อไม่ใช่ให้เพื่อนทุกคน ให้เพื่อนทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหน้ามันนะครับ มันบอกว่า100% dealt damage convert to forest shield and are added for friendly unit not behind โอเค มันจะกลายเป็น damage ทั้งหมดที่มันทำได้ครับ มันจะกลายเป็นโล่ต้นไม้นะ ให้กับเพื่อนทุกคนที่ไม่ได้อยู่ข้างหลังมัน มันก็คือให้เฉพาะคนที่อยู่ข้างหน้ามัน แล้วก็ คนที่อยู่ในแถวเดียวกับมันด้วยนะครับในวงเล็บเขาบอกอยู่ด้วยว่า including one in the same row ก็คือคนที่อยู่ในแถวเดียวกันกับมันด้วย เพราะฉะนั้นแค่สกิลแรกเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวของเรียวคุกิวเองอะมันเป็นแท้งก็จริงครับ แต่มันไม่ใช่แท้งที่จะไปอยู่ข้างหน้า เพราะถ้าเกิดมันไปอยู่ข้างหน้าปุ๊บสกิลเนี้ย ไอ Forest Shield เนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับ เพราะไม่มีเพื่อนๆอยู่ข้างหน้ามันเลย เพราะฉะนั้นมันเป็น sub tank ครับ คือเอามันไปยืนอยู่แถวหลังสุด เพราะว่า เวลาไปใช้สกิลหนึ่งปุ๊บตอน 10 ดาวเนี่ย คนข้างหน้ามันจะได้โล่ด้วย แล้วก็แถวเดียวกันก็จะได้โล่ด้วย ถ้าเกิดเอามันไปยืนแถวหน้าปุ๊บ ไม่มีใครยืนอยู่หน้ามันเลย สกิลนี้ก็คือศูนย์เปล่าไปเลยครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แท้งจ๋านะForest Shield ก็จะเป็นอันนี้ครับ 100% convert damage จาก ตัวเรียวคุกิวเองอ่ะจะกลายมาเป็นโล่นะครับ ก็กว่าจะมีโล่ให้เพื่อนเนี่ย ก็ปาเข้าไป 10 ดาวแล้วอ่ะ ผมก็เลยยังมองว่ามันแอบเล่นยากนิดนึงนะครับไอเนี่ย อ่ะถัดมาสกิลที่ 2 จะเป็น Twig Siphoning นะครับ เวลาโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะเลือกเป้าหมายของตรงข้ามที่เลือดสูงสุดก่อนแล้วขโมยเลือด 5% หลังจากโจมตีไปแล้วนะครับ ขโมยเลือด 5%เนี่ยจะไม่แรงเกิน 200% ของพลังโจมตีนะครับ แล้วจะแปะ Leech Seed ใส่ฝั่งตรงข้าม ไอ้ Leech Seed เนี่ยทำอะไรได้บ้าง จะเป็นอันนี้นะครับ เวลาโดน heal หรือว่าเวลาได้รับ heal เนี่ย 50% ของคนที่โดนอันเนี้ยแปะอยู่อะ 50% ของจำนวนการ heal ที่ได้รับอะ มันจะกลายเป็น damage ไปยังคนที่เลือดน้อยสุด เอ้ยมันจะทำให้คนที่เลือดน้อยสุดครับ เสียเลือด 5% ของ Max HP ต่อ turn ด้วย เพราะฉะนั้น คล้ายๆเหมือน เป็น สกิลปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสกิล heal ออกไม่ 100% นะ ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียเลือดด้วยนะครับ แต่จะไม่แรงเกิน 400% ของพลังโจมตีของเรียวคุกิวนะล้างไม่ได้ด้วย จะหายไปต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามตายเท่านั้นนะครับ Leech Seed นี่นะ 50% healing transfer to target โอ้ อ๋อ ถ้าฝั่งตรงข้ามติด ถ้าฝั่งตรงข้ามมี resist อันนี้อยู่ครับ แล้วฝั่งตรงข้ามคนที่ติด debuff นี้อยู่ได้รับการ heal เนี่ย 50%ของจำนวนการ heal จะกลายเป็น damage ไปทำ damage ใส่คนที่ เลือดน้อยสุดในทีมครับ เสียเลือด 5% ของพลังโจมตีของเรียวคุกิวนะ ก็เป็นดาบ 2 คมให้ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง คุณจะ heal ก็ได้ แต่ว่าเวลาคุณ heal ปุ๊บ มันก็จะมี damage ใส่คนที่เลือดน้อยฝั่งคุณด้วย ประมาณนี้ครับ ตอน 7 ดาวก็ได้เป็น ดูดเลือดแรงขึ้น เอ้ยไม่ใช่ โอเคถูกแล้ว ดูดเลือดแรงขึ้นจาก 5% เป็น 7% นะครับ แล้วก็ โอกาสปล่อยไอ้ resist ใส่เป้าหมายเนี่ย โอกาสที่เพิ่ม damage ตรงนี้เพิ่มเป็น 70% นะครับ แล้วก็เพิ่มเป้าหมายมาเป็น 2 เป้า ปกติ เลเวล 1อ่ะมันจะแปะแค่คนเดียวนะครับ พอไปเลเวล 2เนี่ยตอน 7 ดาวมันจะแปะ 2 เป้านะครับ ที่เลือดน้อยนะ พอเป็น 11 ดาวก็ดูด 10% นะครับ แล้วก็แปะ resist ใส่ฝั่งตรงข้าม 100% นะ แล้วก็เพิ่มเป้าหมายเป็น 3 เป้า ถ้าเป้าหมายมีเลือดน้อยนะครับ มันจะ transfer แชร์ไปยังคนอื่นด้วยนะ แล้วก็เวลาเริ่มการต่อสู้เนี่ย มันจะแปะ resist ให้ฝั่งตรงข้าม 2 เป้าที่เลือดเยอะสุด ทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเลเวล 3 เนี่ย มันจะแปะ buff ดูดเลือดให้ฝั่งตรงข้ามที่เลือดสูงสุดทันทีเลยนะ 2 คน แล้วก็จะมีสุ่มอีก 3 เป้าอีกทีด้วย ก็ มันก็ยัง ผมถือว่ามันเป็น กึ่งๆ DoT ชนิดนึงแล้วกัน แต่ไม่ถึงกับเป็น DoT จ๋าครับ เป็น skill ที่เป็นดาบ 2 คมให้ฝั่งตรงข้ามซะมากกว่า ก็เอาไว้ช่วยยื้อทีมฝั่งเราครับ แล้วก็ไว้ยื้อทีม เอาไว้ยื้อชีวิตตัวเขาเองด้วย เพื่อที่จะให้เขายืนได้นานๆ แล้ว spam skill ช่วยเหลือทีมได้เยอะๆ พวก buff เด้งเลือดให้ทีม ดูดเลือดให้ทีมอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน skill นี้ เป็น passive ครับ ก็จะเป็นเลือด 20% โจมตี 20% แล้วก็ damage res 10% แล้วก็ เพื่อนเราทุกคนครับที่ไม่ได้อยู่ข้างหน้า ที่ไม่ได้อยู่ข้างหลังตัวเขาเนี่ย จะได้รับ buff ป้องกัน 3% นะ increase by friendly unit 3% 3% ต่อคนนะไว้ง่ายๆก็ สรุปก็คือถ้าเอามันไปยืนข้างหลังอะ buff เนี้ยถึงจะทำงานเต็มที่นะ เพราะว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหน้ามันมีกี่คนก็คูณ 3 เข้าไปนะครับ พอเป็น 8 ดาวก็ได้เลือดเยอะขึ้น โจมตีเยอะขึ้น damage res เยอะขึ้น แล้วก็ เพิ่มอันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ หลังจากใช้โจมตีธรรมดาเนี่ยครับ เพื่อนทุกคนเนี่ย จะได้รับการ heal 1.5% ของ Max HP แต่ต้องเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเขานะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆเขานะ ถ้าเกิดอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจาก skill นี้นะครับ เพราะว่ามัน buff แค่คนที่ยืนอยู่ข้างหน้ากับข้างๆนะครับ พอเป็น 12 ดาวก็ลด defense ฝั่งตรงข้ามเป็น 5% แล้วก็ดูดเลือดเพิ่มเป็น 2.5% ครับกิมมิกไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ มีแค่ต้องเอาตัวเขาไปยืนข้างหลังครับไอ้พวก buff ต่างๆถึงจะออกได้เต็มที่นะ อันนี้จะเป็น Fly Break Forest ครับ เวลาเลือดเพื่อนในทีมนะครับwhen HP all of friendly unit นะครับ ถ้าเลือดในทีมทั้งหมดนะ ต่ำกว่า 50% นะครับ มันจะล้าง CC บนตัวเองออก แล้วก็ใช้ Fire Break Forest ครับ Fire Break Forest เนี่ยมี cooldown อยู่ 2 turn นะ เท่ากับว่าทุกๆ 2 turn เนี่ย ประมาณ turn ที่ 3 หรือ turn ถัดไปมันจะใช้ได้ 1 ครั้งนะครับ มันจะ heal เพื่อนทุกคนนะครับ ในทีมเรานะ ความแรงในการ heal เนี่ยก็น่าจะเป็นจำนวนเพื่อนนะคูณด้วย 3%แล้วก็ increase their final damage rate ก็คือทำให้เพื่อนเนี่ยโดน damage เบาลงอีก 20% อยู่จนกว่าจะจบ turn นะครับ อยู่จนกว่าจะจบ turn นะ ก็ ถ้าอ่าน skill อย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันเป็น tank sup ทีมชัดๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แท้งจ๋านะ เพราะว่าทุก skill ของเขาเนี่ย sup เพื่อนหมดเลยในทีมนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นตัวนี้ผมแนะนำว่า ถ้าไม่ซีเรียสมากอาจจะมองข้ามก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากสุ่มมาปั้นเป็น tank sup ก็ได้ แต่ว่ามันต้องไปยืนแถวหลัง มันก็จะไปกินตำแหน่งพวก ตัว damage สำคัญสำคัญตัวอื่นๆครับที่เป็นพวกนักเวทหรือเป็นตัว support อะไรพวกนี้ซึ่งผมมองว่าลงตัวพวกนั้นน่าจะคุ้มกว่านะ พอทำ9ดาวก็จะเป็น ถ้าเลือดต่ำกว่า 70% ก็จะใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนแรกมันต้องเลือดต่ำกว่า 50% อันนี้เปลี่ยนเป็น 70% แล้ว พอ7ถ้าเลือดต่ำกว่า 70%เนี่ยมันจะล้าง debuff ทุกอย่างบนตัวเพื่อนด้วยนะครับหลังจากใช้ skill Fire Break Forest นะ พอเป็น 13 ดาวก็จะเป็น Restore All Ally HP ก็ 5%ของ Max HP ของเรียวคุกิวนะครับ คูณด้วยจำนวน เพื่อนที่มีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะฮิวแรงขึ้นหน่อย ตอนเป็น 13 ดาวนะ มันจะเอา 5%เนี่ยคูณด้วยจำนวนเพื่อนที่มีชีวิตอยู่เลยนะครับ 5%อันนี้คือ 5% ของ Max HP ของเรียวคุกิวนะครับ ก็คูณจำนวนเพื่อนเข้าไป แล้วก็เพื่อนเนี่ยจะได้รับ buff Final Damage Reduction มาอีก 30%ก็คือทำให้เพื่อนในทีมมาถึกขึ้น แต่ย้ำนะครับ ต้องเป็นเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างหน้ามันนะ ถ้ายืนอยู่ข้างหลังมันเนี่ยจะเปล่าประโยชน์นะครับ ก็ skill นี้ก็ถือว่าดีนะ แต่แอบใช้งานได้ยากไปหน่อยกว่าจะใช้งานได้จริงๆ ข้างหลังเนี่ยค่อนข้าง ช้าครับ สู้เอาน้องอุตะลงมาแล้ว heal ทีหนึ่งล้าง debuff หมดเลยดีกว่า ผมว่าคุ้มกว่านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรียวคุกิวนะ ส่วนฮาคิก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความแรงในการใช้ skill 1แรงขึ้น แล้วก็Remove for stealing HP and can take same time โอเค แล้วก็ขโมยเกจฝั่งตรงข้ามด้วย 50 ครั้งเอ้ย50 เกจนะครับ สูงสุดที่ 250 นะ ก็ตีหมู่สามารถ ขโมยเกจได้ด้วย 50 แต้ม ฝั่งฮาคิฝั่งขวาก็จะเป็น แปะTwig Siphon ไม่ใช่แปะ resist ได้ 3 เป้า ปกติมันจะ 2 เป้านะใช่ไหมตอนเริ่ม turn จะแปะเป็น 3 เป้า ตอนแรกมันจะแปะแค่ 2 เป้านะครับ ก็แปะเป็น 3 เป้า ไอข้อดีของไอ้เนี่ยครับ คือมันเป็นธาตุมืด แล้วมันไปเล่นคู่กันกับเซงโงคุได้ เซงโงคุเนี่ยมันจะให้ buff คนที่ยืนอยู่ข้างหลังมันใช่ไหมครับ แต่เนี่ยให้ buff คนที่ยืนอยู่ข้างหน้ากับในแถวเดียวกับมัน แต่ว่ามันไม่ใช่แท้งจ๋านะครับ ต้องบอกอีกรอบนะ มันเป็น tank support ทีมนะ ใครชอบก็สุ่มมาเล่นได้นะครับ สุ่มมาทำดาวไปเรื่อยๆได้ หรือสุ่มเอาโมเดลมาเป็นโปรไฟล์มายืนเท่ๆ ใน จอหรือว่าในตอนทอยลูกเต๋าหรือว่าไปยืนใน arena อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโมเดลตอนไปตีบอสตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ได้ มันก็จะเป็นเรียวคุกิวเดินในสนามเท่ๆนะก็ โมเดลตัวละครมันก็ค่อนข้างเท่ครับเขาออกแบบมาดีอยู่นะแต่เสียอย่างเดียวไอ้ดาบอันเนี้ยครับมันควรจะ ปักแล้วหันไปข้างปลายดาบอะมันควรหันไปข้างหลังไอ้ดาบมันปักอย่างเงี้ยแปลกๆไปหน่อยมันก็เลยดูแบบ <laughs> อย่างอื่นดีหมดยกเว้นไอ้ดาบนี้นะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัวของเรียวคุกิวนะย้ำอีกครั้งนะครับมันเป็น tank sup นะมันเป็น tank sup เพราะฉะนั้นถ้าจะข้ามก็ได้นะครับถ้าจะข้ามก็ได้ไปทำพวกเซงโงคุแบบจริงๆจังๆเลยก็ได้หรือไปสุ่มตัวอื่นที่มันมาพร้อมกันในเซตตู้วนน่ะก็ได้เหมือนกัน เอาไว้ให้มันแบบ ทีมเราเต็มที่แล้วอะแล้วค่อยวนกลับมาทำตัวนี้ก็ได้ครับผมมองว่าประโยชน์มันยังใช้ยากอยู่แล้วก็มันกินตำแหน่งคนอื่นในทีมไปครับก็อาจจะทำให้เสียตำแหน่งในการลง damage หรือลง support ที่ดีๆไปก็เอาเป็นว่าเอามันไว้ใช้ทีม2ทีม3มาได้ครับ ถ้ามาใช้เป็นตัวหลักผมมองว่าไม่ work นะไปปั้นเซนโงคุหรือว่าไปปั้นปู่กราฟหรือไปปั้น พวกอาคาอิอะไรหรือว่าตัวที่สลุดีกว่าครับเพราะมันเป็นธาตุมืดอะมันใช้ทรัพยากรเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งมันปั้นยากเพราะว่ามันเป็นตัวตู้พิเศษอะ มันมารอบหนึ่งก็ได้แค่ตัวเดียวดาวก็จะไปช้าครับ เพราะฉะนั้นตู้พิเศษอะผมว่าไปปั้นเซนโงคุดีกว่า เป็นแท้งที่แท้งแบบจริงจังครับ แท้งแล้วก็มี CC ด้วยมี damage ด้วยนะครับตัวนี้นะ จอมพลนี่นะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับข้อมูลของเรียวคุกิวนะก็ไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ได้เป็นข้อมูลศึกษากันว่าเฮ้ยเราจะสุ่มตัวนี้ดีไหมหรือไม่สุ่มดีหรือจะข้ามได้ไหมประมาณนี้นะครับสำหรับเรียวคุกิวนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ใครอยากเจอกันบ่อยๆก็กด subscribe ไว้แล้วก็มาเจอกันใน stream ก็ได้เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับไว้ว่ากันอีกทีคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากครับที่แวะมารับชมขอบคุณครับ